สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเปิดร้านค้าใน TikTok กันค่ะ อย่างแรกนะคะให้เราเข้าหลังร้าน TikTok Shop โดยเข้าไปที่ seller th dot tiktok dot com นะคะ เดี๋ยวแม่โบจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากเข้าก็ลองคลิกเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยไม่สามารถย่อหรือว่าขยายหน้าเว็บได้เลย ให้เรากดไปที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Desktop Site ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็เลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเข้าไปที่เข้าสู่ระบบ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครล็อกอิน TikTok ด้วยเบอร์โทรหรือว่าอีเมลเนี่ย ก็ให้ใส่เบอร์โทรหรือว่าอีเมลแล้วก็รหัสผ่านเข้าไปเลย แต่ถ้าใครล็อกอินด้วยแบบ Facebook ไอ จี อะไรอย่างนี้นะคะ ให้กดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี TikTok จะเห็นว่าตรงนี้มีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยล็อกอินเข้า TikTok ด้วยอะไร อันนี้แม่โบล็อกอินเข้า TikTok ด้วย Google นะคะ ก็เลือกไปที่ Google ค่ะ แล้วก็เลือกบัญชีอีเมลที่เราสมัครเข้า TikTok นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีเลข โอ ที พี สี่หลักส่งมาที่เบอร์โทรของเรา ก็ให้เราเข้าไปดูใน เอส เอ็ม เอส นะคะว่าสี่หลักนั้นเป็นเลขอะไร แล้วก็นำมากรอกค่ะ กดถัดไป พอเข้ามาหน้านี้ก็ให้เรากดอนุญาตให้สิทธิ์ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเข้ามาหน้านี้ให้เราทำการเชื่อมต่อบัญชีโดยการกดไปที่ลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok นะคะ แล้วก็กดอนุญาตให้สิทธิ์ อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาหลังร้านของเราแล้วค่ะ ก็กดไปที่เริ่มขายได้เลย ต่อมาเขาก็จะมีแนะนำให้เราทำตามระบบนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็ต้องโพสต์ผลิตภัณฑ์แรกของคุณ กดไปที่เข้าใจแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่ามี สี่ ข้อในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นการยืนยันเอกสาร โดยที่เราเนี่ยจะต้องอัปโหลดเอกสารของเราลงไปนะ ก็กดไปที่อัปโหลดเอกสารได้เลยค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เรากรอกข้อมูลผู้ขาย อย่างแรกเป็นประเภทธุรกิจ ถ้าเป็นบริษัทก็ให้ติ๊กบริษัทนะคะ หรือว่าถ้าขายเล่นๆส่วนตัวแบบแม่โบเนี่ย ก็ติ๊กไปที่ธุรกิจส่วนตัว บรรทัดต่อมาก็ให้เราใส่ชื่อร้านค้าค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลส่วนตัว ก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะอัปโหลดเป็นบัตรประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทาง แม่โบก็เลือกเป็นบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็กดไปที่เพิ่มไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์นะคะ หรือว่าเลือกกล้องแล้วก็ถ่ายรูปบัตรลงไปก็ได้ เลือกรูปบัตรประชาชนลงไปค่ะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ระบบเขาก็จะอัปเดตประวัติข้อมูลของเรากรอกให้โดยอัตโนมัติเลย จากนั้นก็ให้เรากดส่ง แล้วก็จะมีข้อมูลให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าถูกต้องครบถ้วนแล้วก็กดยืนยันได้เลย โอเค ตอนนี้ข้อแรกเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่สอง ก็ให้เราใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ เข้ามาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ป้อนข้อมูลภาษีมูลค่าเพิ่มของคุณ พอเข้ามาแล้วให้เราดูตรงข้อมูลภาษีนะคะ จะมีให้เราเลือกใช่กับไม่นะ อันที่ใช่เนี่ยก็คือเราต้องการออกใบแจ้งหนี้หรือว่ารายงานภาษีของศูนย์ผู้ขายนะคะ ส่วนแม่โบเนี่ยจะเลือกคำว่าไม่นะคะ เพราะว่าไม่ต้องการออกใบแจ้งหนี้นะคะ ก็เป็นแค่ร้านเล็กๆขายเล่นๆเองนะคะ แล้วก็กดตกลง ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนที่สองกันแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มผลิตภัณฑ์แรกนะคะ ก็กดเข้าไปเลย กดที่เพิ่มผลิตภัณฑ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ก็ต้องมาตั้งค่าร้านค้าของเราก่อน ก็ให้ใส่บุคคลติดต่อนะคะ ก็เป็นชื่อเรานั่นเอง แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นหมายเลขร้านค้านะคะ แล้วก็ที่อยู่ของร้านค้านะคะ เผื่อว่าจะให้มีแบบบริการขนส่งเข้ามารับสินค้าที่บ้านหรือว่าที่ออฟฟิศของเรานะคะ ก็ให้กรอกที่อยู่ลงไป พอกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราติ๊กไปที่ตั้งค่าเป็นที่อยู่ในการส่งคืน แล้วก็กดเริ่มต้นเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ บรรทัดแรกนะคะ ก็จะเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ ก็ให้เรากรอกชื่อลงไปได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าแม่โบขายกระเป๋าสตางค์เด็กแล้วกันเนาะ ต่อมาเลือกหมวดหมู่ค่ะ ก็เลือกหมวดหมู่ให้ถูกนะคะ ค่อยๆหาดูก็ได้ เพราะว่าหมวดหมู่เนี่ยเยอะมากๆ บรรทัดต่อมาเป็นชื่อแบรนด์ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นว่าไม่มีแบรนด์ได้ ในส่วนที่มีวงเล็บสีเทาว่าไม่บังคับนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกกรอกลงไปหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ให้เราใส่ภาพลงไป ก็สามารถเลือกภาพใส่ลงไปได้ถึง เก้า ภาพเลยนะ เลือกเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ แล้วก็รออัปโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า ตอนนี้ภาพก็มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าภาพเราไม่ตรงตามลำดับที่เราต้องการก็สามารถเลื่อนได้นะคะ ต่อมาให้เราใส่คำอธิบายหรือว่ารายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าใครที่เคยลงขายใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยน่าจะเข้าใจเนอะมองเห็นเมนูเขาก็จะคล้ายๆกัน ก็สามารถ Copy แล้วก็มาวางใส่ได้เลยแบบนี้นะคะ บรรทัดต่อมาเป็นวิดีโอนะคะ ถ้าใครมีคลิปวิดีโอสั้นๆของสินค้าเนี่ยก็สามารถเพิ่มลงไปได้ ต่อมาตรงข้อมูลการขายนะคะ ถ้าสินค้ามีให้เลือกแบบของแม่โบนะคะ เช่นแบบที่หนึ่งแบบที่สองเนี่ย ก็ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ด้วย จากนั้นนะคะ ชื่อตัวแปรเนี่ยจะเลือกเป็นสีหรือว่าข้อมูลจำเพาะก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกรูปได้เลยค่ะ ก็เลือกรูปให้ตรงนะคะ แบบที่หนึ่งก็อัปโหลดภาพที่เป็นแบบที่หนึ่งลงไป ถ้าเป็นแบบที่สองนะคะ ก็ใส่ภาพแบบที่สองลงไปค่ะ มาต่อกันที่รายการตัวแปรค่ะ ก็ให้เราใส่ราคาขายปลีกลงไปนะคะ ปริมาณก็คือจำนวนสต็อกที่เรามีอยู่ค่ะ ต่อมาการขนส่งและการรับประกันนะคะ อันแรกเนี่ยก็ให้เราใส่น้ำหนักของผลิตภัณฑ์ลงไป ส่วนขนาดผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นความสูงความยาวอะไรแบบนี้ ถ้าเราไม่ทราบนะคะ ไม่ต้องกรอกลงไปก็ได้ค่ะส่วนการรับประกันหรือว่านโยบายการรับประกันนะคะ ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องกรอกลงไปก็ได้ค่ะ แล้วก็กดเผยแพร่ได้เลย
ตอนนี้
ก็ลงผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สินค้าของเราเนี่ยยังขายไม่ได้นะคะ เราจะต้องรอทาง TikTok เนี่ยตรวจสอบเอกสารของเราก่อนประมาณหนึ่งวันนะคะ วิธีการดูง่ายๆเลยว่าเอกสารของเราผ่านแล้วหรือเปล่านะ เราสามารถเข้าไปที่แอป TikTok ค่ะ แล้วก็กดไปที่โปรไฟล์ ถ้าร้านค้าของเราสามารถขายของได้แล้วนะคะ ตรงแถบเมนูของเราก็จะมีรูปกระเป๋าขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราย้อนกลับไปที่หลังร้านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการเชื่อมโยงบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ให้เราติ๊กไปที่การโอนเงินผ่านธนาคารนะคะ เขาก็จะบอกด้วยนะว่าเราจะได้รับเงินภายใน ห้า วันถึง เจ็ด วันทำการ จากนั้นนะคะก็ให้เราใส่ชื่อธนาคารแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารนะ แต่จะเห็นได้ว่าชื่อผู้รับผลประโยชน์เนี่ยทางระบบเขาจะขึ้นให้แล้วนะคะ เราก็ต้องใส่ชื่อบัญชีธนาคารให้ตรงกับชื่อผู้รับผลประโยชน์ด้วยนะคะ เมื่อกรอกครบแล้วนะ ก็ให้กดไปที่ดำเนินการต่อค่ะ ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำตามขั้นตอน สี่ ข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถขายของได้แล้วค่ะ อืม หลังร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถเพิ่มสินค้าได้เลย ถ้าใครพอมีพื้นฐานในการขายของของแอป Shopee หรือว่า Lazada เนี่ย อันนี้ถือว่าแบบง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่หน้าร้านค้าของเรากันดีกว่าค่ะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ นี่ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีให้เลือกแบบของตัวสินค้าได้ด้วย แม่โบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่อยากขายของลงแพลตฟอร์มของ TikTok ก็ดูขั้นตอนแล้วก็ลองไปทำตามกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่โบก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ